ชูชาบูจ้า
ไปโอ
เนื้อเขาใหญ่เท่าหน้า
้
อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่ บอกเพิ่นให้ฮู้แน่ท้อ
เป็นการกินเนื้อครั้งแรกของชีเน่
อ่ะห้าสิบล้านหมดไปสักล้านนึงก็ไม่เป็นไรหรอกวะวันนี้
เออ
มันคือหมูนะคะ
อาหารชิ้นนี้คือหมู แล้วเธอก็จะอยากกินตลอดไป
อืม
อืม
มันนุ่มกว่าหมูทุกคน
ใช่แกว่ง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 ซอส เอ็ก โอ ที่น้องเขาผสมให้เราเมื่อกี้อะ
เออน่ากินเนาะเผ็ดอยู่เนาะ
มาจ้าร่อยๆเวอร์
อุ้ย ไม่ได้แล้วแหละ
อืมว้าวแองกัสแองเกิร์ตแองกิดเข้าปากกูไปเลย
แองกัสออสการ์
<laughs> อร่อยมากแผ่นใหญ่มากคำใหญ่มาก
ไม่ไหว ยั่วสุด
รีรีนูรีรีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูหรี่อีกแล้วนะคะรีรีนูรีรีนูรีรีนูรีนูรีนูรีเออเต้นกันในห้างกันไปเลยนะคะวันนี้นะคะจะพามากินร้านชูชาบูเป็นชาบูสไตล์ไต้หวัน
คือน้ำลายแล้วหนึ่ง
น้ำลายละหนึ่งไปเลยไปเป็นบุฟเฟ่ด้วยแม่
อ้าวไปเลยเหรอ
ไปเลยหิวมากหิวเหมือนกันเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงน้ำอะไรตกๆตรงนี้ก็จะมีน้ำพุนะทุกคนทุกคนถึงแล้วข้างหน้าเรานะคะร้านชูชาบูจ้า
อู้ ไป Welcome to Taiwan
เออนี่คือราคานะคะของสาขานี้นะคะก็เป็น สี่เก้าเก้า บวกบวกแล้วก็มี หกเก้าเก้า บวกบวกจะบอกเลยว่า หกเก้าเก้า
โอ้
เนี่ยกินได้ไม่อั้นแล้วก็มีพวกเซ็ตลูกชิ้นอะไรต่างๆเนี่ยกินได้แบบไม่อั้นเลย หกเก้าเก้า บวกบวกทุกคนความแตกต่างของ
โอ้
สี่เก้าเก้า หกเก้าเก้า นั่นก็คือ สี่เก้าเก้า เนี่ยเนื้อที่ได้กินเนี่ยจะเป็นเนื้อของไทยแต่ถ้าเป็น
เออ
หกเก้าเก้า จัดเต็มไปเลยเนื้อต่างชาตินานาชาติเลย
อ๋อ
เนื้อ ยู เอส เอ เนื้อออสเตรเลียเนื้ออะไรต่างๆ
เออ
เต็มไปหมดเลยเมสรำคาญมากกูอยากเข้าร้านมากตอนนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเข้ามาในร้านแม่ไม่อยากกินอะไรที่สุดตอนนี้
ฟินมาก กวาดไปหมดเลยค่ะ
ได้แต่เธอไม่กินเนื้อนี่
ต้องลองหนูรีบอกว่าถ้ากินแล้วจะติดใจ
เป็นการกินเนื้อครั้งแรกของชีเน่แล้วก็บอกเลยว่า
อ่ะเพื่อการทำงานนะคะเจ้าแม่กวนอิมไปก่อน
<laughs> จะบอกว่าร้านนี้เนี่ยแม่ไม่ต้องกลัวเลยเนื้อเขาอะสดมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือเดี๋ยวต้องไปเข้าไปดูกันว่า
จริงเหรอ โอ
เนื้อเขาใหญ่เท่าหน้า
้ แล้วแบบหุ่นขี้ผึ้งคือเหมือนจริงมาก
โอ้เขาขยับได้ด้วย
เอาไม่ใช่กดกด
ร้านร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ร้านเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงนะคะถึงสามทุ่มแต่ว่าเราจะปิดรับออเดอร์ตั้งแต่สองทุ่มครึ่งนะคะแต่ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถนั่งทานได้ถึงสามทุ่มเลย
อืม อืม ตีสาม
<laughs> สามทุ่มค่ะ
อ๋อสามทุ่ม
สามทุ่มนะคะอุ๊ย
ใช่ค่ะ
พี่อยากกินแล้วเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปดูในร้านก่อนแป๊บนึง
อุ้ยนี่ไงแกเขามีญี่ปุ่นมีอเมริกาเนื้อน่ะ
ใช่
ก็มี ยู เอส เอ เอ
ใช่เนื้อจะเป็นหลักแหละเนี่ยหกเก้าเก้าได้กินทั้งหมดเลยทุกคนทั้งหมดเลยเนาะ
ยูเอส เอ อุ้ยก็คุ้มมาก
ใช่ค่ะ
ไม่มีการแบบกักอะไรเลย
ไม่อั้น
รวมน้องรวมน้ำรวมอะไรทุกอย่าง
ไม่อั้นเลย รวมแล้วทุกอย่าง
ใช่
เวลาล่ะ
เป็นหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะเก้าสิบ
โอ้โหเยอะ
โอ้
นาที
แต่ถ้าจะกินคำสุดท้ายหมดเวลาแบบช่วย
มาก
ก็ยัง
ฉันหน่อยอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ก็ยังนั่งทานต่อได้
อุ้ย
นั่งทาน
ค่ะ
โลด
ได้นะแต่ถ้าทานไม่หมดโดนปรับไหมปรับ แน่นอน
สั่งแต่พอดีนะคะทุกคนค่ะ
เออ จะบอกว่าเรามากันตั้งแต่ร้านเพิ่งเปิดเลย <laughs> คนยังไม่มาเรามาก่อนกินก่อนฟาดให้หมดก่อนนะคะ
อุ้ย ใหญ่อลังการมาก ดูมุมเครื่องดื่มสิ
ทุกคน มุมเครื่องดื่มคือมาเติมเองอะไรเองได้หมดเลยแม่ตรงนี้พูดถึงน้ำจิ้มน้ำจิ้มมีแบบห้าชนิดทุกคนเดี๋ยวขึ้น
เลยอ่ะ
insert ให้ดูพอนสึซอส เอ็ก โอ น้ำจิ้มงาน้ำจิ้มยูสุแล้วก็น้ำจิ้มกวางเต้ง
แม่อยากกินอะไรคิดถึงเกาหลี
น้ำจิ้มกวางเต้ง
กวางแป้งคืออะไรอ่ะ
กวางตุ้งกูอย่าให้มึงแก้ไม่กี้ไม่แก้
เอาเหรอมันเกี่ยวมัน ไม่ใช่มุกอะไรของมึงวะงงน้ำจิ้มกวางแป้ง
เขาจะมีเป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษสามารถให้พนักงานเนี่ยผสมให้ได้จัดการให้ได้เพราะเขาจะมีพริกมีกระเทียมมีอะไรให้เติมแล้วก็เนี่ย เอ็กซ์ โอ เนี่ยเป็นซอสของร้านเขาเลยที่แบบว่าเป็นสูตรพิเศษเลยแม่แล้วก็นอกจากสาขานี้นะคะทุกคนเขายังมีสาขาที่พระรามสามด้วยนะคะเดี๋ยวดูดีขึ้นข้อมูลต่างๆให้แต่ที่พระรามสามจะบอกว่า
อืม ดีมาก อืม มีสองสาขา
เริ่มต้นสามเก้าเก้าด้วยจ้ะ
ขนาดแบบว่าวัตถุดิบเป็นผักเป็นลูกชิ้นคือเขาก็ยังแบบคัดสรรของดีอ่ะ
ใช่ อ่ะไม่ต้องพูดมากไปกินกันเลยจ้ะ
เออไปดีหิวมากเลยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยพามาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนนี้ก่อนทุกคนจะบอกว่าร้านนี้เนี่ยหลายคนไปกินชาบูใช่ไหมคะมันจะเป็นชาบูแบบว่าเขาสไลด์แล้วแช่ตู้เย็นไว้เลยแต่ที่นี่
อ้า ว
สไลด์ให้ดูกันสดๆทั้งเนื้อทั้งหมูทุกอย่างอันนี้คือที่เขาสไลด์ไว้แล้วนะคะนี่เมื่อกี้สไลด์ให้ดูสดๆเลยเดี๋ยวเราเก็บ insert ให้ดูว่าตอนที่เขาสไลด์เนี่ยน้องเขาจะสไลด์เก่งขนาดไหนแม่
อุ้ย
เออ
ฉันว่าปรับปรับเป้าไม่ใช่จึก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 แน่เลย
จึบมันต้องสไลด์แบบซิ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 บอย่างนี้
อุ้ย อยากให้น้องสไลด์เร็วๆอ่ะ
เราสั่งออเดอร์อาหารกินกันดีกว่าจ้ะพนักงานพร้อมเสิร์ฟมากแล้วตอนนี้มามาจ้าทุกคนตอนนี้ออเดิร์ฟต่างๆแล้วก็น้ำซุปนานาพันธุ์ก็อยู่ตรงหน้าหนูรีแล้วแต่
เออ เอา มาแล้วเหรอ
เออ
ทำไมไวจัง
มาแล้วแต่ว่าพวกเซตหมูเซตเนื้อเนี่ยเดี๋ยวเรามาสั่งกันดีกว่าแม่บอกเลยว่าหกเก้าเก้าได้แบบโอ้ยกินได้ทุกอย่างอ่ะจุกๆทั้งเนื้อนำเข้าออสเตรเลียเนื้อญี่ปุ่นเนื้อ
อืมจุกมาก เออ
ยู เอส เอ ต่างๆนะคะเป็นเนื้อวากิวเนื้อแองกัสนะคะหมูโคโรบุตะเออนึกถึงตอนนี้เขานึกถึงตอนที่เขาสไลด์อยู่หรอแล้วก็เมื่อกี้ถ้าเกิดทุกคนเห็นนะคะที่เครื่องสไลด์เขาเขาจะแยกใช่ไหมแม่
อ๋อ อ๋อ อืม แยกหมูแยกเนื้อ
แยกหมูแยกเนื้อสำหรับคนที่แบบไม่ทานเนื้อก็ไม่ต้องกังวลที่แบบว่าเขาจะผสมกันอ่ะเดี๋ยวจะสั่งเนื้อวากิวสามแองกัสส
อืม
คุโรโบตะสามทุกอย่างเลยไหม
อย่างละสองก่อนไหม
อย่างละสองดีกว่า อย่างละสองทุกคนแล้วก็ข้างหน้าตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกแบบว่าออเดิร์ฟต่างๆก็จะเป็นแบบอะไรมาล่านะหมูผัดหมาอะไรนะ
เฮ้ยนี่น่ากินมากเลยอ่ะ
หมูทอด หิวมากไม่ไหวแล้วทั้งเนื้อทั้งหมูคือแบบของดีมากเลย
มีน้ำซุปอะไรบ้าง
น้ำซุปนะคะ ก็จะเป็นน้ำซุปต้มยำใช่ไหมลูกซุปนะคะ อันนี้จะเป็นซุปหม่าล่าทุกคนนะ
อื มอันนี้น่ากินฉันว่าต้องหอม
แล้วก็อันนี้เป็นซุปน้ำดำนะจ๊ะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นซุปต้มยำแซ่บๆค่ะแล้วก็อันนี้เป็นซุปผักนะจ๊ะ
หอมมาก เออ
อันนี้เป็นเซตอะไรคะ
เป็นเซตเนื้อค่ะ
โอ้ทุกคน
อุ้ยอลังการมากฉันอันอันนี้คือหมูไหมเนื้อทั้งหมดเลย
เนื้อทั้งหมดเลย มันจะเป็นสไตล์แบบวากิวเป็นแบบ
อุ้ย
วันนี้แม่ต้องลองเนื้อแล้ว
น่ากินมากทุกคน
นี่แม่ อันนี้ที่เขาบอกว่าเป็น signature ของร้านเลย
ทำไมแผ่นใหญ่มาก
แม่เขาบอกว่าเนื้อแผ่นใหญ่กว่าหน้า
อุ้ย
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่มีอะไรใหญ่กว่าหน้าหนูรีได้แล้วแต่เนื้อใหญ่กว่าหน้าหนูรีทุกคนดูดิ
จริง เออ คลินิกต้องเข้าแล้วพูดอย่างยะ
<laughs> อันนี้เป็นเนื้ออะไรคะตัวเอง
แองกัส short roll ค่ะ
Angus short roll
อุ้ยอ๋อมันจะไม่ค่อยมีมันเยอะ
ใช่ มันจะแบบแทรกแทรกเป็นเส้นๆนี่
อืมหน่อยหน่อย
อ่ะ ใหญ่กว่าใคร อุ้ยเท่าหน้าแม่เลย mark เลยหนึ่ง
แน่
อุ้ยไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวต้องจุ่มกินแล้วจ้า
แกอย่าเพิ่งนะแต่สองอันเนี้ยมันแทรกแบบมันต้องนุ่มมากเลยดูดิ
ใช่ แม่จุ่มลงไปแบบพอประมาณแล้วแม่จิ้มน้ำจิ้มแล้วเข้าปากคือที่สุด เดี๋ยวเราไปเอาน้ำจิ้มกันดีกว่าแม่เราไปตักเองหยิบเองแล้วก็
เอาจริงเหรอ ไม่ไม่หลอดไปตักเลยตักเผื่อฉันด้วยแกไปตักก่อนเดี๋ยวฉันกินพวกออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อนตักเผื่อฉันด้วย
เอา ไม่ ไม่ใช่ว่ากลับมาเนื้อหมดนะ
แป๊บหนึ่งทุกคนให้ตักจิ้ม อืม
ซุปน้ำดำเป็นไง
อร่อยมาก
อ่ะกินให้หมดทั้งหมด
ไปตักน้ำจิ้มดี
เออเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าพนักงานเขาจะแบบว่ามีการผสมน้ำจิ้มให้เราเองด้วยเป็นสูตรเฉพาะของร้านนะคะ ไปดูกันจ้า มาจ้า น้ำจิ้มควางตุ้งทุกคน สีก็จะแบบส้มๆอุ้ยน่ากินมากอ่ะ น้ำลายแตก แล้วก็นี่จ้ะยูสุแบบเอาไว้จิ้มเนื้อทุกคนแบบเนื้อก็คือแบบน่ากินมากอ่ะ นี่จ้าเขาบอกว่าพนักงานสามารถแบบบริการน้ำจิ้มได้โดยที่เป็นสูตรพนักงานเนาะเดี๋ยวจัดให้พี่เลยขอแอบดูด้วยว่าทำไงอ่ะแนะนำพี่หน่อยน้ำจิ้มที่แบบต้องทำ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านเราเลยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเป็นซอส เอ็ก โอ นะคะ ก็คือใส่เป็นซอส
ค่ะ
เอ็ก โอ แล้วก็น้ำมัน
อ่า
เอ็ม โอ นิดหน่อย เราไม่ต้องใส่เยอะ แล้วเราก็ add เพิ่มก็คือเพิ่มรสชาติด้วยกระเทียมนะคะ
หนึ่งช้อน
ใช่
สองช้อนเล็กๆต้นหอม
แล้วก็เป็นต้นหอม แล้วก็พริกสดค่ะ ใส่ลงไปเลย ถ้าเกิดทานเผ็ดมากก็ใส่เผ็ดได้
อืม อ่ะทานเผ็ดมากใส่อีก
ใช่ใส่ ได้ค่ะ
เอ
แล้วก็เราก็จะปรุงรสด้วยน้ำจิ้มพอนสึหรือว่าจะเป็นพอนสึยูสุก็ได้
อ
ถ้าเกิดชอบแบบว่าเป็นออกกลิ่นยูสุยูสุหน่อยก็จะเป็นน้ำจิ้มยูสุ แล้วก็จะเป็นพอนสึธรรมดา
อ่า
อันนี้จะใส่เป็น
พอนสึก็ได้ค่ะได้
พอนสึธรรมดา อันนี้ก็ใส่ไปเลยสองสองช้อนนะคะ
อ๋อ นี่ทุกคนใครมากินตามนะคะก็สามารถทำตามได้หรือเรียกพนักงานมาให้ทำเองเลยก็ได้นะคะก็จะได้น้ำจิ้มที่เป็นสูตรของทางร้านโดยเฉพาะนะคะนี่เดี๋ยวเราไปจิ้มกับเนื้อจ้ะในหัวคือแบบเนื้อละลายเข้าปากเลยนะตอนนี้จีเน่เก็บผักเสร็จยังอะ
เลย
ผักลูกชงลูกชิ้นก็สามารถหยิบได้เลย
สารงสาราหยิบได้เลยไม่อั้นนะจ๊ะไปจ้า
หยิบพอดีนะจ๊ะ
แม่มาเต็มโต๊ะแล้วจ้า
ไม่รู้
อร่อยมากใช่ไหมน้ำดำเธอซดแล้วซดอีก
ฉันชิมแล้วสำหรับฉันนะเอารีวิวเลยเหรอ
ให้เบอร์หนึ่งเหรออ่ะอ่ะ
น้ำดำต้มยำหม่าล่าผัก
เมื่อ อ่าความชอบเรียงจากมากสุดไปยังน้อยสุดนะคะเดี๋ยวรีชิมบ้างนะคะแต่ว่าตอนนี้ขอกินเนื้อก่อนไม่ไหวแล้ว ขออันนี้ก่อนอันนี้เป็นเนื้อพับนอกวากิวนะคะทุกคนจุ่มไปในน้ำต้มยำนี้ นี่แกว่ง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 สักสองสามทีทุกคนเนื้อมันแบบกินแบบกำลังเนี้ยอย่างเนี้ยมันกำลังดีเดี๋ยวจิ้มเรนน้ำจิ้มแบบซอส เอ็ก โอ ที่น้องเขาผสมให้เราเมื่อกี้
โอ้น่ากินเนาะเผ็ดอยู่เนาะ
มาจ้าร่อยๆเวอร์
อุ้ย ไม่ได้แล้วแหละ เป็นไง
อืมนุ่มสดมากไม่คาวเลย
หมูก็ไม่แพ้กันนะจ๊ะดูดูดูความแบบอืม
รู้ มัน สมคำล่ำลือมากอืม
นี่ จุ่มลงไปเลยค่ะหนึ่งสอง
แกว่งแกว่งไม่หมูต้องสุก
เอาเหรอ
<laughs> แม่หมูต้องกินสุก
หนึ่งสองสามสี่ห้าพอแล้วสุกแล้วนี่ทุกคน
สุกยัง ไม่ไม่สุกแม่หมูแม่ยังหูดับนะ
เอาเหรอ
อืม
อุ้ยทุกคนดูดิอันนี้เป็นแบบว่าน้ำจิ้มแบบกวางตุ้งนะคะโอ้
กวางตุ้ง ยั่วกูแล้วไม่ไหวแล้วต่ออันนี้ค่ะทุกคนขอเป็นซุปผักบ้าง
อืม
ลงไป แกว่ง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 งี้อืมหลายคนต้องแบบ feeling แบบว่าน้ำลายไหลอยู่หน้าจออะตอนเนี้ย นี่จ้ะ เมื่อกี้ลืมแบบพูดถึงน้ำจิ้มของเขาทุกคนมันจะมีความมันมันเผ็ดเผ็ดกลมกล่อมอะน้องเขาปรุงได้กลมกล่อมมากเลยอะ สูตรพิเศษของร้านเขา
ถ่ายไปเลยนะถ่ายไปเลยไม่ไหวแล้ว
อร่อย ขออันนี้บ้างอันนี้เนื้ออะไรนะลูกแองกัสสักอย่างหนึ่ง
ชักเล็ต
เออทุกคนซุปต้มยำเขาอะเข้มข้นมากเลยอะเผ็ดเปรี้ยวกำลังดีชอบจิ้มซุปอู้ ดูมันนี่ อันนี้เราก็จะจิ้มแบบพอนสึนะคะ ว้าวแล้วก็ลงไปในไข่อย่างนี้
อ
อื
มื
ม
โอ้
อืม
ดูลายเนื้อสิ
มาจ้าแองกัสแองเกิร์ตแองกิสเข้าปากกูไปเลย
แองกัสออสการ์
อืม อืมอร่อยมากนุ่มละมุนมากแม่ราคาแค่หลักร้อยอะแต่เราสามารถสั่งกินได้เนื้อคือเขาเกรดพรีเมียมแบบเป็นหลักหมื่นอะถ้าเกิดไปกินร้านแบบร้านที่เขาแบบไม่ได้เป็นบุฟเฟ่แบบเนี้ยเป็นหลักหมื่นนะจานจานหนึ่งอะแบบรวมแล้วอะเมนูมื้อนึงอะ เป็นไง
ไปหามากินเอง
กวางตุ้งเป็นไงน้ำจิ้มกวางตุ้งเป็นไงฉันไม่ได้ตักมาเผื่อเลยเมื่อกี้
อันเนี้ยสไตล์แบบกวางตุ้งไต้หวันจีนอย่างเงี้ยอร่อย
เออ นี่
หืม
ใหญ่จริงอะไรจริงรอบนี้ขอเป็นหม่าล่าบ้างจ้ะ แกว่งไปเลยสิคะ แหมเอ้ยแหมเพนเท้าทำ
ลายสวยมากเลยแก
นี่จ้ะ ลายสวยมากแผ่นเท้าทำคำเท้าเทนภาษาใต้แผ่นเท่าทำคำเท่าเทนก็คือแผ่นใหญ่มากคำใหญ่มากจิ้มไข่อย่างนี้ทุกคน
แปลว่า
ว้าว มาจ้า
ไม่ไหว อืมยั่วสุด แกต้องลองน้ำจิ้มไม่นี่มั้งนะกวางตุ้งเดี๋ยวฉันจะลอง
กวางตุ้ง
เอ็ก โอ เดี๋ยวให้น้องจัดมาให้
เออ
อืม อืม
จัดจ้าน
ฉันบอกเลยว่าน้ำซุปเขาอร่อยมาก มาก็คือสามารถเลือกน้ำซุปได้สี่อย่างเลยนะ
น้ำจิ้มก็อร่อยที่สำคัญคือโคตรพรีเมียมเนื้อคือกินเข้าไปรู้เลยทุกคนมันมีความหอมความนุ่ม
ของดีเนาะ
ทุกคนก็จะมีเป็นเส้นอย่างนี้นะคะเป็นแบบคล้ายๆเส้นหมี่แต่เป็นเขาบอกว่าเป็นเส้นไต้หวัน
นี่เส้นไต้หวันต้องมาลวกก่อน
เหมือนเป็นเต้าหู้ปะ
สูตรของไต้หวันเขาไงแก
เป็นเส้นสไตล์ไต้หวันนะคือตอนลวกคือรู้เลยอ่ะมันมีความเด้งๆอ่ะแม่ไหนชิมเส้นก่อนไม่เคยกินเส้นนี้มาก่อน อืม อยากซื้อกลับไปกินที่บ้านอ่ะ
มันหนึบหนึบทุกคนมันไม่ได้เหนียวนะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยเนาะ
อืมต้มในน้ำนี้บ้างอร่อยมากน้ำจิ้มมาแล้วขอบคุณค่ะ
อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้ฮู้แน่ท้อกันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนอ
มากินแค่เนื้อก็คุ้มแล้วอ่ะสี่เก้าเก้าหกเก้าเก้าอ่ะ
ใช่ เพราะว่าพรีเมียมไง
อืมซุปหม้อต้มซุปของอ่ะของใครของมันได้เลยนะมาสี่คนก็แบบหม้อใครหม้อมันได้เลยใครจะกินซุปไหนก็เอาเลย
อืม
เนาะอันนี้เป็นเส้นเขาเรียกว่าเส้นชูเป็นเส้น signature ของร้านหุยดูลักษณะมันน่าจะมีความนุ่มๆหนึบๆนะ
อืม คล้ายๆปลาหมึก
คล้ายๆปลาหมึกลองดูลงไปในน้ำนี้ดีกว่า
จะสู้เส้นเมื่อกี้ได้หรือเปล่าเนาะ
เออนี่
แต่เส้นเมื่อกี้อร่อยจริงทุกคนมากินเลยนะ
จริง นี่จ้าแล้วมันสุกง่ายมากทุกคนเพราะเส้นมันมีความแบบบางและหนึบหนับ กินกับนี่ แต่น่าจะร้อนน่าดูนะคะขอพักไว้ก่อนขอขอลงเนื้อใบพายก่อน เนื้อใบพายจ้าแกว่งไปจ้า
หนูรี่แบบมาแล้วดูมีความสุขกับการกินเนื้อมาก
คนที่กินเนื้อเวลามากินแล้วถ้ามันคาวอ่ะเราจะกินต่อไม่ได้แต่เนี้ยมันดีนุ่มแล้วลวกกำลังดีลวกเอง
โอ๊ย
นะแม่กินอะไรดีหนึ่งชิ้นไม่บอกว่าแม่จะกินเนื้อวันนี้
เอาจริงอะทุกคนอะชิเน่เป็นคนเกิดปีวัว แล้วหมอดูบอกว่าถ้าไม่กินเนื้อจะรวยมีเงินไปสิบล้าน
อ๋อ ก็เลยไม่กิน
ก็เลยกลัว
ใครที่ไม่ชอบกินเนื้อ
อืม
หมูก็มีแบบหลากหลายแล้วเป็นอย่างดีด้วยนุ่มคุโรบุตะต่างๆ
อ่ะ ห้าสิบล้านหมดไปสักล้านนึงก็ไม่เป็นไรหรอกวะวันนี้
เออ
แต่มันดูเหมือนหมูมากเลยอะทีแรกชิเน่ก็คิดว่าเป็นหมู
ใช่ แล้วแม่ก็แกว่ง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 เนื้อเราไม่ต้องลวกนานเดี๋ยวมันจะเหนียวประมาณนี้เอออ่าแองกัส
อ่ะขึ้นมาเลยพี่ไม่เคยกินเนื้อมานานมาก มันคือหมูนะคะ เหมือนรถไง
<laughs> เออเออ
รถเขาติดรถคันนี้สีขาว
รถคันนี้สีแดง
สีแดง
อาหารชิ้นนี้คือหมู แล้วเธอก็จะอยากกินตลอดไป
อืม
อืม
มันนุ่มกว่าเนื้อเนาะ
นุ่มกว่าหมู
เออ
<laughs>
มันนุ่มกว่าหมูทุกคน
ใช่ขอกินกับเส้นนี้จ้ะเส้นกินไปพร้อมกับเส้นชูของร้าน
อืม
อืมห่อไปเลยสิคะ
เป็นไง เป็นไงรสชาติ
ปังมากหนึบนุ่มอยากซื้อกลับบ้านอีกแล้วเส้นชูจำไว้ทุกคนใครมากินตามเส้นชูเดี๋ยวขอตัวกินต่อทุกคนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันท้ายคลิปจ้า บอกเลยว่าอร่อยจริงตากล้องของเรานะคะ ก็คือช่วยเก็บได้เยอะมากเนี่ยนางเป็นคนเป็นสายเนื้อเป็นไงพี่ตูน
ก็คืออ่ะเงียบเลยอ่ะ
จัดเนาะ เออฝั่งนี้หนูยังไม่ทันได้กินเลยทุกคนไปแล้วจริงๆอร่อยจริงอ่ะ
แล้วอันนี้ก็คือกวาดแล้วนะคะ
เออ
ตูนกินแหลก
ตูนกินแหลก <laughs> ทุกคนจะบอกว่าไม่ไหวแล้วอิ่มมากแล้วก็เราก็แบบเกลี้ยงแล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องมาต่อที่ของหวานจ้า
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นหมั่นโถทุกคนยังไม่กินเลยชิเน่กินไปแล้ว
อุ้ยอยากกินจังเลยอ่ะ
อืม
ไปตักไอติมมาตอนไหนอ่ะ
อย่างนี้เลยจ้ะ
อุ้ยเป็นไง
ครบครันทุกคนหวานคาวทุกอย่างครบเลยร้านนี้นะคะมาเลย
กินข้าวต้องกินหวาน
เปรี้ยวหวานกำลังดีอร่อยข้นๆอืม
มันหนุบหนุบอ่ะ
อืมดูจะบอกว่าประทับใจมากตอนแรกอ่ะจากที่ดูรีวิวมาที่ที่มาร้านนี้เพราะว่าเห็นรีวิวแบบว่าคนก็ถ่ายรูปไงแบบเนื้อแบบเท่าหน้าใหญ่กว่าหน้าอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ้ยอยากจะมาลองว่าเป็นยังไงนะคะก็คือดีเลยทุกคนแล้วก็พรีเมียมจริงๆเนื้อคือแบบนุ่มไม่คาวแล้วเนื้อก็คือมีหลากหลายชนิดนะคะน้ำจิ้มก็คือดีแล้วโดยเฉพาะน้ำจิ้มที่น้องเขาผสมให้ก็คืออร่อยมากเลยอ่ะแล้วก็
ว่า เอ็กโอ
เอ็กโอ ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยนี่นี่อันนี้อะไรนะกวางตุ้ง
อันเนี้ย กวางตุ้งสามารถกินต่อได้กับไอติม
ก็อร่อย อืมซุปก็มีให้เลือกหลากหลายนะคะตอนนี้ที่เราอยู่ก็คือสาขาพรหมนาถรามอินทรานะคะแล้วก็ยังมีสาขาหนึ่งอยู่ที่พระรามสามชื่อว่า In Intersect เดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้ดีกว่านะคะเพจร้านนะคะหรือว่า ไอ จี ของร้านนะคะอร่อยมากชั่วโมงครึ่งทุกคนคุ้มโอเคทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์กดกระดิ่งให้หนูรีด้วยนะแล้วก็ใคร
ก็ยังไม่หล่น
ที่ดูหนูรีใน Facebook นะคะสามารถกดส่งดาวให้ได้ด้วยนะคะเกิดว่าเป็นสายปงสายเปย์
อืม ส่งดาวให้มากมันได้ดาวเยอะมากเลยอ่ะงง
เออแล้วก็ไป แล้วก็ไปติดตามชีเน่ได้แล้วก็ไปส่งดาวให้ชีเน่ได้ด้วยนะคะแล้วก็สำคัญคือใครที่เล่น
ขอบคุณค่ะ
TikTok ติดตามดูได้ใน TikTok เช่นเดียวกันนะจ๊ะชื่อเดียวกันแล้วก็เร็วนี้ทุกคนแต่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 หนูรีกำลังจะมีซิงเกิลใหม่จ้าเป็นเพลงแบบเพลงรักสไตล์แบบหนูรีนะคะก็ลองฟังกันได้นะคะเร็วๆนี้ถ้าเกิดว่าเจ้าของร้านชูชาบูดูอยู่นะคะอยากจะลงสปอนเซอร์
เออ
tie-in ใน เอ็ม วี ก็สามารถติดต่อมาได้วันนี้เรามารีวิวอาหารได้แล้วแล้วก็แบบแลกกันมาลงสปอนเซอร์
อืม เออแล้วชีนี้ก็เป็นพนักงานเดินมาเสิร์ฟอ่า
tie-in ได้ โอเคคลิปนี้ไปนะจ้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
รีรีนูรีรีนูรีเฮ้เฮ้เฮ้
รีนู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 รี ร่อยร่อยเวอร์